รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ ทุกวัย
ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปล่อยคาราวานรถสินค้าเกษตรคุณภาพตามโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรไทยสู้ภัยโควิด -19 ครั้งที่ 1 จังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันและกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืชผักตบชวาตามลำน้ำคูคลองเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2564 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ปศุสัตว์จังหวัดชุมพรคิกออฟรณรงค์ป้องกันโรค lumpy skin ด้วยการพ่นยาฆ่าแมลงหลังพบโคกระบือติดโรค lumpy skin จำนวนเพิ่มขึ้นเปิดตัวต้นแรกทุเรียนหลินลับแลปลูกบนดินภูเขาไฟศรีสะเกษชี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรในการสร้างรายได้มากขึ้น ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ในอัปเดตเกษตรนิวส์ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอัปเดตเกษตรนิวรายการที่จะนำเสนอทุกวงการด้านการเกษตรไทยกับผมสุพจน์กองแก้วผู้ดำเนินรายการนะครับจะเจอได้แบบนี้นะครับทางกล่องรับสัญญาณ IPM ทางช่อง KASET TV HD หมายเลข 49 นะครับเวลา 12 นาฬิกาไปเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นะครับเราก็จะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับวงการข่าวด้านการเกษตรนะครับโดยเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ร่วม คิกออฟปล่อยขบวนรถสินค้าเกษตรคุณภาพนะครับตามโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรไทยสู้ภัยโควิด -19 ครั้งที่ 1 ขึ้นนะครับ โดยเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้มีการปล่อยคาราวานรถสินค้าเกษตรคุณภาพตามโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรไทยสู้ภัยโควิด -19 ครั้งที่ 1 ขึ้นนะครับเพื่อส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 และเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับณอาคารส่งเสริมการเกษตรเบญจสิริกิติ์กรมส่งเสริมการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครครับโดยนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่ากรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสานงานหลักในการจัดกิจกรรมและปล่อยคาราวานรถขนส่งสินค้าเกษตรคุณภาพและสินค้าอุปโภคบริโภคตามโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรไทยสู้ภัยโควิด -19 ครั้งที่ 1 ขึ้นนะครับเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามและสนับสนุนเรือนจำในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 19 แห่งด้วยกันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลสนามบุษราคัมนะครับเมืองทองธานีโรงพยาบาลสนามที่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิตครับโรงพยาบาลเวชการลุนรัตน์นะครับ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศสถาบันบำนาศราดูรโรงพยาบาลราชวิถีสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองโรงพยาบาลสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโรงพยาบาลสนามปตอ1นะครับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเรือนจำกลางคลองเปรมเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเรือนจำกลางพิเศษธนบุรีเรือนจำจังหวัดนนทบุรีและจุดตู้ปันสุขนะครับที่บริเวณด้านหน้ากรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งจะติดกับสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับทั้งนี้ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับและแพร่กระจายไปทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยส่งผลกระทบต่อสุขภาวะและเศรษฐกิจของประชาชนทุกภาคส่วนรวมถึงสินค้าเกษตรนะครับที่มีผลผลิตในช่วงฤดูกาลนี้โดยเนื่องจากที่มีการปิดตลาดนะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีการออกมาจับจ่ายน้อยลงทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถจำหน่ายสินค้าเกษตรได้ตามปกติทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้มอบนโยบายให้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเป็นผู้ประสานงานหลักในการดำเนินการตามโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรไทยสู้ภัยโควิด -19 ขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับโดยสำหรับสินค้าเกษตรคุณภาพและสินค้าอุปโภคบริโภคที่ส่งมอบนะครับก็จะประกอบไปด้วยข้าวสาร 13.3 ตัน ผัก 4.5 ตัน ผลไม้ 7.5 ตัน ไข่ไก่ 10,000 ฟอง สินค้าแปรรูปพร้อมรับประทาน 2,500 ซอง และน้ำดื่มนะครับจำนวน 85,000 ขวดนะครับโดยได้รับสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร สหกรณ์การเกษตร เกษตรกร โลตัส ภาคีเครือข่าย รวมไปถึงกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัย โดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ยังได้มอบเงินจำนวน 500,000 บาทนะครับเพื่อร่วมสนับสนุนโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรไทยสู้ภัยโควิด -19 ในการช่วยเหลือในการซื้อสินค้าเกษตรกรที่มีปัญหาด้านการตลาดในช่วงวิกฤตการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจโดยการผ่านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งต่อไปยังบุคลากรทางการแพทย์นะครับโรงพยาบาลสนามและเรือนจำทั้ง 19 แห่งด้วยกันครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับการจัดกิจกรรมโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรไทยสู้ภัยโควิด -19 นะครับครั้งที่ 1 ในการส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของสถานการณ์แบบนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งจะนำสินค้าต่างๆเหล่านี้นะครับไปส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลแล้วก็เรือนจำทั้ง 19 แห่งนะครับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับในการกิจกรรมดังกล่าวแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งข่าวกันเลยดีกว่าครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มีการจัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันและกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืชและผักตบชวาตามลำน้ำคูคลองนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2564 ครับ โดยเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ครับนายชยันสิริมาศนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันและจัดกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืชและผักตบชวาตามลำน้ำคูคลองเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณบริเวณสะพานลำห้วยเหนือนะครับบ้านโนนงามตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยมีทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนายเทียนชัยพุทธรังสีนะครับนายชนะชัชวาลวงศ์นายสมชายคล้ายทับทิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดนายสนองดลประสิทธิ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็กล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจจัดกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันและกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืชและผักตบชวาตามลำน้ำคูคลองเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณบริเวณสะพานลำห้วยเหนือบ้านโนนงามตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยกิจกรรมนะครับก็มีการทาสีสะพานลำห้วยเหนือนะครับแล้วก็มีการลอกผักตบชวาเพื่อลดสิ่งกีดขวางทางน้ำทำให้น้ำเนี่ยไหลสะดวกขึ้นนะครับรวมไปถึงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจทางธรรมชาติที่สวยงามอีกทางหนึ่งด้วยนะครับโดยการจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นวาระหนึ่งนะครับที่เหล่าจิตอาสาพระราชทานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ร่วมมือร่วมใจการประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนรวมนะครับโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมีความสมัครสมานสามัคคีและความรักความผูกพันใน4สถาบันหลักของชาตินะครับก็คือสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันประชาชนนะครับ ที่เป็นผู้เสียสละอันยิ่งใหญ่นะครับเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งมวลนะครับทั้งนี้นะครับในภายในงานนะก็มีการปฏิบัติมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดอีกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการกำจัดวัชพืชนะครับที่ทางเหล่าจิตอาสาพระราชทานและรวมไปถึงประชาชนนะครับก็ได้ร่วมมือร่วมใจเก็บผักตบชวาแล้วก็รวมไปถึงกำจัดวัชพืชลำน้ำคูคลองต่างๆเพื่อส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแล้วก็ให้เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจในที่ดังกล่าวนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งข่าวกันเลยดีกว่าครับโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มีการจัดกิจกรรมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำขึ้นนะครับเพื่อเฉลิมเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันมหามงคลนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 43 พรรษา 3 มิถุนายน 2564 ครับ โดยเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน เวลา 9:30 น.นะครับที่แม่น้ำน้อยบริเวณท่าน้ำวัดหน้าต่างในนะครับตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทรนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 43 พรรษา 3 มิถุนายน 2564 ของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีโดยมีพันเอกเพิ่มศักดิ์ขุนโขลนรองผอ.รมน.จังหวัดนะครับนางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหัวหน้าส่วนราชการนายเฉลิมชัยสะบัวนายอำเภอบางไทรและข้าราชการเข้าร่วมพิธีครับโดยนายสุชาติพิลานเดชประมงจังหวัดนะครับก็กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานครับและได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้กับผู้แทน7อำเภอพร้อมนำผู้ร่วมงานปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนลงแม่น้ำน้อยนะครับบริเวณท่าน้ำวัดหน้าต่างในอำเภอบางไทรนะครับจำนวน 100,000 ตัวและแหล่งน้ำอื่นๆที่เหมาะสมอีก8อำเภอนะครับจำนวน 400,000 ตัวด้วยกันนะครับรวมทั้งสิ้น 500,000 ตัวและร่วมกันปลูกต้นไม้พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการโครงการ รักน้ำบางไทรและรวมไปถึงการรับความรู้ด้านกุ้งแม่น้ำในพื้นที่บางไทรอีกด้วยครับ โดยนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าเนื่องด้วยวันที่ 3 มิถุนายนนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรพิมลลักษณ์พระบรมราชินีถือเป็นวันสำคัญของชาติอีกหนึ่งวันนะครับที่เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้พร้อมใจกันถวายพระพรขอให้พระองค์ทรงมีพระนามัยแข็งแรงตลอดจนทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานโดยทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำนักประมงจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอำเภอบางไทรนะครับก็ได้ร่วมกันจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อถวายความจงรักภักดีและถวายเป็นราชกุศลอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำและการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 500,000 ตัวลงในแม่น้ำน้อยบริเวณท่าน้ำวัดหน้าต่างในตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงส่งเสริมหน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและก็เอกชนและภาคประชาชนนะครับทั่วไปที่มีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำรวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นตลอดจนกระจายขยายพันธุ์ปลาทั่วลำน้ำนะครับในพื้นที่เจ้าพระยาและก็แม่น้ำน้อยนะครับเป็นการเพิ่มแหล่งอาหารและก็สร้างรายได้และก็รวมไปถึงการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและเกษตรกรในช่วงฤดูแล้งนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับในการที่จะร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำก็คือปลาตะเพียนนะครับจำนวน 500,000 ตัวนะครับโดยที่เขาจะมีการปล่อยทั้งสิ้น 8 อำเภอด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับที่จะทำให้มี ผลผลิตก็คือปลาตะเพียนนะครับให้ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยมีการจับแล้วก็มีการสร้างรายได้นั่นเองครับ เดี๋ยวมาติดตามอีกหนึ่งข่าวกันเลยดีกว่าครับโดยทางที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับบูรณาการทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2564 ครับ โดยนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับพร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและนายวาทิตปัญญาคมนายอำเภอเมืองลำปางร่วมนำตัวแทนกำลังพลจิตอาสาจากหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในจังหวัดลำปางนะครับ จากกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2564 ครับโดยช่วยกันเปิดจุดรับบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อไว้สำหรับมอบแจกจ่ายให้กับประชาชนตามเขตพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั่นก็คือโรคโควิด -19 ครับทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเพื่อเป็นแรงกำลังใจนะครับช่วยบำรุงขวัญให้แก่ประชาชนชาวบ้านซึ่งที่ผ่านมาในห้วงสถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับและลอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเกิดการระบาดนะครับในพื้นที่จังหวัดลำปางได้พบว่าประชาชนที่ต้องได้รับผลกระทบและประสบความยากลำบากต้องการความช่วยเหลืออยู่เป็นจำนวนมากครับทำให้หลายครอบครัวต้องหยุดงานขาดรายได้ทำให้ไม่มีเงินเพียงพอที่จะนำไปใช้จ่ายนะครับในครัวเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับหรือผู้ที่หาเช้ากินค่ำนั่นเองซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะครับมีแล้วแบ่งปันเปิดจุดรับบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลำปางในครั้งนี้นะครับก็มีกลุ่มประชาชนนะครับจากหลายภาคส่วนในเขตพื้นที่ลำปางนะครับต่างก็ร่วมปันแสดงน้ำใจนะครับนำสิ่งของไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหารแล้วก็รวมไปถึงข้าวสารอาหารแห้งกะปิน้ำปลานะครับน้ำมันพืชแล้วก็อาหารกระป๋องพืชผักผลไม้แล้วก็อาหารกึ่งสำเร็จรูปอื่นๆนะครับตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวที่จำเป็นนะครับมาบริจาคมอบให้กันเป็นจำนวนมากโดยสิ่งของที่ได้รับบริจาคดังกล่าวนะครับทางจังหวัดลำปางนะครับก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนนะครับมอบให้กับอำเภอในเขตท้องที่ต่างๆทั่วทั้ง 13 อำเภอด้วยกันโดยโอกาสนี้ภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับการรับบริจาคสิ่งของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับพร้อมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนจิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ร่วมทำการปล่อยขบวนรถปันสุขออกเคลื่อนที่จากที่ว่าการอำเภอเมืองลำปางนำสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคลงพื้นที่แจกจ่ายช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ชาวบ้านตามเขตท้องที่ชุมชนต่างๆนะครับประกอบไปด้วยตำบลพิชัยบ้านเสด็จบุญนาคพัฒนาบ้านแลงต้นธงชัยทุ่งฝายนิคมพัฒนาบ้านเอื้อมบ้านค่าบ่อแฮ้วและตำบลบ้านเป้านะครับรวมจำนวนครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับทั้งสิ้น 484 ครัวเรือนด้วยกันครับทั้งนี้สำหรับสถานการณ์ภาพรวมเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับในเขตพื้นที่ลำปางนะครับปัจจุบันจังหวัดลำปางยังคงมีสถิติผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมรวมทั้งสิ้นนะครับ261 รายด้วยกันรักษาหายแล้ว 253 รายอยู่ระหว่างการรักษา 6 รายแล้วก็เสียชีวิตจากโรค 2 รายนะครับในขณะนี้ในพื้นที่ยังไม่มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมนะครับติดต่อกันมาแล้วเวลา 7 วันด้วยกันนับตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนนั่นเองครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมนะครับมีแล้วแบ่งปันเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2564 ครับซึ่งเป็นกิจกรรมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ต้องขอขอบคุณประชาชนนะครับที่มีทุนทรัพย์ในการร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็รวมไปถึงเครื่องดื่มอุปโภคบริโภคแล้วก็ของเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่จะเห็นภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนแล้วก็รวมไปถึงภาค รัฐบาลนะครับในการร่วมระดมนะครับในการบริจาคให้กับประชาชนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวนะครับมาติดตามกันอีก ความเคลื่อนไหวกับข่าวต่างๆนะครับโดยช่วงหน้านะครับเราจะมาพูดคุยแล้วก็มารับทราบเกี่ยวกับข่าวนะครับโดยข่าวแรกนะครับปศุสัตว์จังหวัดชุมพรนะครับก็มีการ kick off รณรงค์ป้องกันโรค lumpy skin นะครับด้วยการพ่นยาฆ่าแมลงหลังพบโคกระบือติดโรค lumpy skin จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับและอีกหนึ่งข่าวนะครับมีการเปิดตัวต้นแรกทุเรียนหลินลับแดนะครับปลูกบนดินภูเขาไฟศรีสะเกษซึ่งคาดว่านะครับจะเป็นทางเลือกของเกษตรกรในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับหนุ่มเมืองชาละวันวัย 28 ปีไลฟ์สดขายแคคตัสนะครับสร้างรายได้นับหมื่นบาทนะครับจนทำให้เป็นที่ต้องการทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนครับนี่ก็คือข่าวทั้งหมดในช่วงหน้าเดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวกับรายการอัปเดตเกษตรนิวส์ครับ กลับมากับเบรก2นะครับกับรายการอัปเดตเกษตรนิวกับผมสุพจน์กองแก้วนะครับ คุณผู้ชมครับในหลายพื้นที่นะครับก็ยังประสบปัญหานะครับในเรื่องของโรค lumpy skin ที่พบในโคกระบือเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะ ในพื้นที่ชุมพรนะครับก็ยังมีการติดเชื้อของโรค lumpy skin กันจำนวนมากทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับเพราะว่ามีการแพร่ระบาดจาก ต้นกำเนิดนะครับมีการแพร่ระบาดจากพวกยุงแล้วก็เห็บแล้วก็เหลือบต่างๆนะครับที่เป็นพาหะนำโรคทำให้โคกระบือนั้นได้รับความเสียหายแล้วก็ล้มป่วยตายเป็นจำนวนมากครับโดยที่จังหวัดชุมพรนะครับก็มีการ kick off รณรงค์ป้องกันโรค lumpy skin นะครับโดยการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงทั่วพื้นที่ครับ โดยเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาครับที่ศาลาหมู่บ้าน 6/2 หมู่ที่ 2 ตำบลบางสน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรครับ นายธงชัยหนังสือปศุสัตว์จังหวัดชุมพร นายสัตวแพทย์พิชัยโพกระสัง หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ สัตวแพทย์หญิงกิตตาพรแสงจันทร์ นายสัตวแพทย์ปฏิบัติการ นายพรชัยอินคำดี หัวหน้าด่านกักกันสัตว์ชุมพร นายสัตวแพทย์สมาเอลยุมาดีน นายสัตวแพทย์ประจำหน่วย HHU ชุมพรนะครับ นายนรินทร์สหสันติเวชปศุสัตว์อำเภอเมืองนะครับ พันโทนกรพงษ์ธรรมพรพิสิทธิ์นะครับ ผู้บังคับหน่วยส่งเสริมการเกษตร และสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยงานบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมกับนายสมศักดิ์ชุมพลนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร นายจำรัดพรหมพฤกษ์นะครับ ประธานคาร์บอยชุมพร นายวิทยาสุวรรณศิลป์ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ปลัดอาวุโส นายจารึกโกศินทร์ กำนันตำบลบางสน นายศักดิ์ชายพยักตา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลบางสน นายอำนาจทองหยีด นายกเทศมนตรีตำบลบางสน นางสาวพัฒนัทพรหมบุญแก้ว นายสัตวแพทย์ชำนาญการ รักษาการแทนปศุสัตว์อำเภอปะทิว รณรงค์ป้องกันโรค lumpy skin ด้วยการพ่นยาฆ่าแมลง โดยนายสัตวแพทย์ชำนาญการ รักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอปะทิวนะครับ ได้รายงานสถานการณ์การเกิดโรค lumpy skin ในโคกระบือ ในพื้นที่อำเภอปะทิวพบว่าอำเภอปะทิวนะครับ เกิดโรคครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ครับ ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลบางสน จำนวน 1 ฟาร์มด้วยกันนะครับ สาเหตุเนื่องจากนะครับมีการลักลอบเคลื่อนย้ายสัตว์จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับโคนั้นก็มีการแสดงอาการนะครับ โดยที่มีผิวหนังที่มีตุ่มนูน ต่อมน้ำเหลืองโต ขาและใต้คอบวมนะครับ จึงได้มีการส่งตรวจยืนยันทางห้องปฏิบัติการ พบว่าเป็นโรค lumpy skin จริงนะครับ ต่อมาได้มีการแจ้งโคต้องสงสัยเพิ่มอีก 3 ตำบลนะครับ ที่ตำบลเขาชัยราชนะครับ ตำบลชุมโค และตำบลปากคลองนะครับ รวมแล้วพบโคป่วย 4 ตำบลด้วยกัน เกษตรกรพบโคจำนวน 8 ราย รอยืนยันผล 5 ราย ยอดโคป่วยสะสมจากวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา จนถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ จำนวน 50 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็รวมจำนวนที่หายป่วยแล้ว 16 ตัว ทำการรักษา 31 ตัว เข้าโรงฆ่านะครับจำนวน 3 ตัว พบว่าสถานการณ์ในตำบลเขาชัยราชดีขึ้นนะครับ โคที่ป่วยก็หายแล้วทั้งหมด แต่ในตำบลบางสนและก็ตำบลชุมโคนะครับก็มีแนวโน้มที่จะแพร่กระจายเพิ่มขึ้น เนื่องจากโคในพื้นที่ตำบลบางสน แล้วก็ตำบลชุมโคนะครับมีประชากรโคที่หนาแน่น จึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันควบคุมโรค lumpy skin ในครั้งนี้นะครับ โดยนายธงชัยหนังสือนะครับปศุสัตว์จังหวัดชุมพรนะครับก็กล่าวว่าปัจจุบันสถานการณ์โรค lumpy skin พบในโคเนื้อนะครับพื้นที่ 2 อำเภอด้วยกัน ก็คืออำเภอท่าแซะและอำเภอปะทิวนะครับโดยโรคนี้มีการติดต่อผ่านแมลงดูดเลือดนะครับซึ่งทำให้เกิดการรณรงค์ป้องกันโรคนะครับในครั้งนี้ด้วยการฉีดพ่นยาฆ่าแมลง ร่วมกับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยโรค lumpy skin นะครับสามารถรักษาหายได้ สามารถบริโภคได้ และไม่ติดต่อสู่คน หากเกษตรกรท่านใดสงสัยนะครับว่าสัตว์ของท่านนั้นมีอาการหรือไม่ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามารักษาและควบคุมโรคให้ทันท่วงที ทั้งนี้หากพบโคกระบือเคลื่อนย้ายนะครับให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เพื่อเข้าดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับนี่ก็คือภาพการลงพื้นที่นะครับในการ kick off รณรงค์ในการพ่นฉีดยาฆ่าแมลงในการกำจัดโรค lumpy skin ในพื้นที่อำเภอชุมพรนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ชุมพรนะครับก็มีหลายจังหวัดอย่างเช่น มหาสารคามหรือจังหวัดที่มีการเลี้ยงโคมากๆเนี่ยก็มีการเกิดโรคนี้เกิดขึ้นนะครับอย่างที่บอกครับโรคดังกล่าวนั้นก็มาจากพวกที่เป็นพาหะนำโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงดูดเลือดยุงเห็บเหลือบต่างๆเนี่ยซึ่งอยากให้เกษตรกรนั้นป้องกันแล้วก็หมั่นเช็คอาการของโคของท่านให้เรียบร้อยนะครับว่ามีอาการดังกล่าวไหมถ้ามีนะครับก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ให้ทันทีนะครับเพื่อในการควบคุมของโรคดังกล่าวต่อไปนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกหนึ่งข่าวกันเลยดีกว่าครับโดยข่าวนี้นะครับก็เป็นช่วงฤดูทุเรียนนะครับซึ่งที่ตำบลศรีสะเกษนะครับอย่างที่คุณผู้ชมรู้กันดีนะครับก็จะเป็นพื้นที่ภูเขาไฟนะครับซึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มีทุเรียนหลินลับแลนะครับซึ่งเป็นพันธุ์หลินลับแลนะครับเป็นต้นแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็พร้อมที่จะให้บริการนักชิมแล้วนะครับเพราะว่าออกลูกจำนวน 86 ผลด้วยกันครับ เปิดตัวต้นแรกทุเรียนหลินลับแลนะครับปลูกบนดินภูเขาไฟในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเผยนะครับเนื้อทุเรียนนั้นมีสีเหลืองอ่อนสวยงามรสชาติสุดอร่อยหวานกลมกล่อมเนื้อละเอียดละมุนนะครับซึ่งต้องบอกว่าต้นเดียวนะครับก็สามารถให้จำนวนผลผลิตได้ถึง 89 ลูกด้วยกันนะครับซึ่งเป็นอีกทางเลือกที่จะให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนั้นสร้างรายได้เพิ่มขึ้นครับ โดยที่สวนทุเรียนผู้ใหญ่สิทธิ์นะครับหมู่บ้านเลขที่ 225 นะครับหมู่ 9 บ้านโนนสำเริงตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษณ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนายพิสิทธิ์ภูโทนะครับผู้ใหญ่บ้านโนนสำเริงซึ่งเป็นเครือข่ายชาวสวนทุเรียนบ้านโนนสำเริงและคณะนะครับก็ได้พาไปชมสวนทุเรียนของนายพิสิทธิ์นะครับที่มีการปลูกทุเรียนภูเขาไฟกว่า 500 ต้นบนดินภูเขาไฟ เพื่อไปตัดลูกทุเรียนหลินลับแลที่ปลูกไว้นะครับเมื่อช่วง 2550 ที่ผ่านมา โดยต้นทุเรียนหลินลับแลจำนวน1ต้นนะครับที่ปลูกบนดินภูเขาไฟก็ให้ผลผลิตออกแล้วนะครับจำนวน 89 ลูกด้วยกัน นับว่าเป็นทุเรียนพันธุ์หลินลับแลต้นแรกของจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่นำมาปลูกบนดินภูเขาไฟ และปรากฏว่าให้ผลผลิตดี เนื้อทุเรียนมีสีเหลืองอ่อนน่ารับประทานเป็นอย่างมากครับ โดยผู้ใหญ่บ้านโนนสำเริงนะครับก็กล่าวว่าตนได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ได้เห็นพันธุ์ต้นดังกล่าวนะครับและได้ชิมรสชาติของทุเรียนพันธุ์นี้นะครับและปรากฏว่ารู้สึกชอบนะครับก็รสชาติอร่อย ซึ่งตนเห็นว่าบ้านของตนเองนั้นปลูกทุเรียนอยู่แล้วจำนวน 22 ไร่ ปลูกต้นทุเรียนจำนวน 500 ต้นมานานกว่าหลายสิบปีนะครับก็โดยปลูกบนดินภูเขาไฟ ซึ่งดินภูเขาไฟก็มีอายุกว่า 2,500 ปี เลยตัดสินใจซื้อพันธุ์ทุเรียนหลินลับแลนะครับจำนวน1ต้น มาปลูกตั้งแต่ปี 2550 ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็มีอายุ 14 ปีแล้วนะครับ ซึ่งนำทุเรียนหลินลับแลมาปลูกบนดินภูเขาไฟทำให้ผลทุเรียนมีรสชาติแตกต่างจากต้นแม่พันธุ์ เนื่องจากว่าดินภูเขาไฟที่ศรีสะเกษนี้มีแร่ธาตุกำมะถันนะครับทำให้ทุเรียนหลินลับแลเนี่ยมีรสชาติรวมไปถึงสีสันสวยงามน่ารับประทานอีกด้วยครับ ซึ่งถ้าใครสนใจทุเรียนหลินลับแลต้นแรกของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปชิมได้นะครับ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับต้องรีบเดินทางไปนะครับ เพราะว่ามีแค่ 1 ต้นเนี่ยให้ผลผลิตได้ 89 ผลเท่านั้นนะครับ ส่วนคุณผู้ชมนะครับท่านใดที่สนใจทุเรียน ศรีสะเกษนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปชิมไปช็อปได้เช่นกันครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกหนึ่งข่าวครับหนุ่มวัย 28 ปีครับมีการไลฟ์สดต้นแคคตัสขายนะครับสร้างรายได้นับหมื่นบาท พร้อมศึกษาวิธีนะครับในการผสมข้ามสายพันธุ์จนเกิดเป็นแคคตัสแปลกตาสวยงามนะครับจนทำให้เป็นที่ต้องการทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีนครับ ในพื้นที่หมู่ที่ 9 บ้านท่าช้าง ตำบลท่าบัว อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรนะครับ โดยนายธนารัตน์เมืองฤทธิ์นะครับ หรือคุณแชมป์นะครับ อายุ 28 ปี เจ้าของสวน CP Cactus นะครับ กล่าวว่าตนใช้เวลา 3 ปีในการศึกษาเรียนรู้ จึงได้วิธีการผสมข้ามสายพันธุ์แคคตัสนะครับที่มีหน้าตาสีสันแปลกแนว และสวยงามไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีโรงเรือนเพาะเลี้ยงแคคตัสขนาดต่างๆกันเนี่ย4หลัง มี 20 สายพันธุ์ มีแคคตัสจำนวนมากกว่า 10,000 ต้นนะครับ ซึ่งมูลค่ารวมกว่า 20 ล้านบาทนะครับ โดยคุณแชมป์เล่าว่านะครับตนเนี่ยได้จบแค่เพียงวุฒิม.6 นะครับ แล้วก็ไปต่อปริญญาตรี แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนครับ จึงได้กลับมาช่วยพ่อแม่นะครับทำสวนและปลูกมะนาวขายนะครับทำอยู่ได้ 2-3 ปีนะครับ ก็รู้สึกเบื่อนะครับ จากนั้นก็ลงทุนไปซื้อโดรนมารับจ้างพ่นยาสารเคมีในนาข้าวนะครับของเพื่อนบ้าน โดยทำอยู่ระยะหนึ่งนะครับก็เซ้งกิจการให้กับผู้อื่น จากนั้นนะครับก็มีการลองผิดลองถูกจนกระทั่งในราวปี 2560 ครับก็เริ่มสนใจที่จะศึกษาในการปลูกแคคตัสจากโลกออนไลน์นะครับเห็นว่าแม่ของตนเนี่ยก็ชอบก็เลยซื้อแคคตัสมาให้เลี้ยง 10 ต้นนะครับตนจึงเริ่มขยายพันธุ์เลี้ยงต้นแคคตัสนะครับจนโตและขายบนออนไลน์และได้เงินหลักพันรวมไปถึงหลักหมื่นด้วยกันตนจึงมั่นใจว่าต้นแคคตัสเนี่ยจะสร้างรายได้ให้กับตนเองจึงอ้อนวอนคุณพ่อคุณแม่นะครับมาเอาเงินมาลงทุน ซึ่งคนรุ่นหลังก็อย่างที่บอกครับต้นแคคตัสเนี่ยเป็นต้นที่เพิ่งมานิยมนะครับก็จะทำให้คนรุ่นหลังคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็คาดว่าอาจจะแบบลงทุนไปอาจจะไม่ได้รายได้นะครับแต่ก็พลิกกับตาลปัตรนะครับเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้ต้นแคคตัสเนี่ยก็สามารถปลูกในที่ร่มได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยในการกรองแสงนะครับให้กับคนด้วยนะครับโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศนะครับจึงทำให้มีกระแสนิยมมากขึ้นนะครับส่วนวิธีการจำหน่ายนะครับตนได้ทำการไลฟ์สดขายผ่าน Facebook ชื่อว่าแชมป์ธนารัตน์นะครับมีผู้สนใจเป็นจำนวนมากนะครับและมียอดสั่งซื้อทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนนอกจากนี้นะครับก็ยังมีพ่อค้าคนกลางจากชาวจีนนะครับนำสินค้า CP Cactus นะครับไปไลฟ์สดขายนะครับในกลุ่มชาวจีนด้วยกันจนทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับซึ่งสำหรับท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูกแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อผ่าน Facebook ได้นะครับที่คุณแชมป์ธนารัตน์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรอย่าง smart farmer เลยนะครับที่สามารถประสบความสำเร็จในการขายแคคตัสพืชทางเลือกใหม่นะครับที่เป็นกระแสนิยมในอยู่ขนาดนี้นะครับและนี่ก็คือข่าวที่เรานำมาฝากให้คุณผู้ชมครับกับรายการอัปเดตเกษตรนิวกับผมสุพจน์กองแก้วนะครับซึ่งคุณผู้ชมนั้นสามารถรับชมรายการอัปเดตเกษตรนิวผ่านกล่องสัญญาณรับชมดาวเทียม IPM ช่อง KASET TV HD หมายเลข 49 นะครับแล้วก็รับชมเวลาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับส่วนสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ